สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจ วันนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยครับแม่นิคนฝันแม่นนะครับ ส่วนมือนี้สิแม่นซ้ำไหนให้พี่น้องเตรียมสมุดปากกามาให้พร้อมนะครับตามพศมาครับไปฟังนำกัน ว่าแม่นิเพิ่นฝันว่าจังไดนะครับ
เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า
สวัสดีครับแม่นิสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะหวัดดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
แม่นี่ คือได้ยินว่าฝันแม่น
จ้า
โอ้ฝันดีคักแท้เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ฝันอยู่ ฝัน จักไปอิหยังบ่รู้ล่ะ เขาเจ้า ในฝันน่ะว่า อั่น เขาเจ้าว่าไปย่างธุดงค์ว่าซั้น แต่เจ้าของบ่แม่นพระคือเอิ้นธุดงค์ซั้นเดะ มันเป็นแม่น้ำใหญ่ใหญ่ยาวยาว
เพิ่นหั้งเอิ้นเพิ่นหั้งเอิ้นว่ามาไปเดินธุดงค์
แม่น มันเป็นแม่น้ำยาวยาวไป แต่ว่า อั่น เพิ่นพาย่างไปทางข้างข้าง แต่เจ้าของปวดขาอยู่ แต่ว่าในฝันน่ะบ่ปวดเดะ ไปนำเพิ่นน่ะ
อืม
ไปแบบ อือ บ่ปวด ทางก็ไปยากอยู่ดอก
ยังไปนำหมู่ได้
หั้นไปนำหมู่ได้ บัดนี้ เพิ่นพาไปจักแม่นไปอิหยัง ก็เลยว่า อั่น มันพาไปอิหยังน้อว่าซั้น เพราะว่า คันว่าเพิ่นว่าไปธุดงค์ว่าซั้น ธุดงค์อิหยังแบบนี้ว่าซั้นดอกว่าน่ะ แต่ว่าคนหลายหลาย บัดนี้ อั่น ก็เลยว่า อั่น ไปจั่งซี้แต่เก่ามันหมานอยู่นะว่าซั้น บัดนี้โลดเห็นมีตัวเลขขึ้นมา มีตัวเลขขึ้นมาคู่หนึ่ง เลขขึ้นมาคู่หนึ่งน่ะคือเลขห้าเก้า
เห็นชัด ๆ ขึ้นมาเลย
แม่น
คิดในใจว่ามาแบบมาจั่งซี้นี่มันเคยหมานอยู่นะ
แม่น
พอดีคิดจั่งซั้นเลยเห็นตัวเลขแม่นบ่
แต่ว่าอั่น แต่ว่ามันก่อน ก่อน ก่อนมื้อคืนนี้ ก่อนรอบแรกเนาะ ฝัน ฝันครั้งแรกน่ะ ฝันครั้งแรกอะมันได้เลขมาเป็นตัว มันได้เลขมาเป็นตัว เป็นเลข อั่น สองชุด แต่ว่ามันเป็นเลขสามตัว มันมีหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ด แต่ว่าในฝันน่ะความรู้สึกเจ้าของน่ะคือมักเลขหนึ่งห้าเจ็ด
ได้มาจังใดเห็นเป็นตัวบ่เงื้อ
หนึ่ง
เห็นเป็นตัวเลย
ตัวใดก่อครับ
เห็นเป็นตัวมา อั่น หนึ่งห้าเจ็ด ที่เจ้าของมักน่ะ
ฝันที่แรก
หนึ่งสี่เจ็ดน่ะ อั่น บ่มักดอก แต่ว่าเพิ่นว่าน่ะ อย่าลืมหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเด้อ แต่ว่าในความฝันน่ะเจ้าของมักหนึ่งห้าเจ็ด
เพิ่นบอกมานำก้นอีก
ที่เป็นเลขสามตัว แม่น บัดนี้มาเมื่อคืนนี้ก็เลยมาฝันอีก ฝันว่าไปคือจั่งไปนำเขาเจ้านี่ล่ะ บัดนี้มันก็เป็นตัวตัวเลขมา เลขห้าเก้าขึ้นมาให้เห็น เป็นคือจั่งเป็นกระดานนี่ล่ะ แต่ว่าเป็นเลขห้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ดกับหยังเกาะ
กับห้าเก้า
กับห้าเก้า
จ้า
ตัวเพิ่นว่าอย่าลืมตัวใดเกาะ
ตัวเพิ่นว่าอย่าลืมน่ะเพิ่นว่านั่นอย่าลืมอั่นหนึ่งห้าเจ็ดที่แรกเพิ่นให้หนึ่งสี่เจ็ดเพิ่นเลยว่าหนึ่งห้าเจ็ดน่ะอย่าลืมเพิ่นว่าจั่งซี้
แต่ใจผู้ฝันนั่นมักตัวใดเกาะ
มักหนึ่งห้าเจ็ด
มักหนึ่งห้าเจ็ด
แม่นมาเมื่อคืนนี่ก็เลยมาเห็นเลขสองตัว
จ้ะ
มาเห็นเลขห้าเก้าแต่ว่าคันคืองวดก่อนงวดที่ผ่านมานั่นมันบ่ได้บ่ได้ขยายให้ เอฟ ซี เพิ่นเนาะบ่ได้ขยายให้เพิ่นมันหนึ่งหกเก้าบ่ขยายสองตัวให้เพิ่นว่าให้เพิ่นไปขยายเอา
แต่ว่า โอ้ยหนึ่งหนึ่งหกตรงๆตัวหั่น
แม่นมันหนึ่ง
แต่ว่าแฮ่งบ่มันทางช่องบ่ได้อั่นลงคลิปแม่นิพี่น้อง
อันบางช่องก็ได้ลงอยู่แต่ว่าบ่ได้ขยายออกให้เพิ่น
เอาบ่ โอ้บางช่องเพิ่นก็ได้ลงอยู่แต่ว่าแม่นวลบ่ได้มาถ่ายทำแม่นิ
ค่ะ
เลขก็เข้าหนึ่งหกตรงๆคันตัดแม่นบ่
แม่นคันตัดเข้าหนึ่งหกล่ะเพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวเนาะ
จ้าแต่ว่างวดนี้สองตัวแม่นิมักตัวใดน้อจ้า
สองตัวเนี่ยแม่นี่มักกันห้าเก้าห้าเจ็ดหนึ่งห้าก็มักอยู่
จ้า
สามห้า
อยู่ข้างถนนใหญ่เด้อพี่น้องได้ยินเสียงรถผ่านไปมา
ผ่านไปผ่านมา
ห่าลางเที่ยก็อยากไล่แหน่อดเอาเด้อค่ะ
นั่นล่ะเพราะว่าอั่นเลขสามตัวนี่งวดที่ผ่านมาคือบ่ได้ตัดให้เพิ่นเนาะมันก็เข้าหนึ่งหกอยู่
แม่น
แต่ว่างวดนี้ก็ฝันมาได้ได้สามตัวสองตัวแต่เมื่อคืนนี่มันได้สองตัวแต่ว่าแต่แต่ต่องวดมาน่ะได้หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด
อันนี้ลอยมาให้เห็นตัวเลขเลยบ่แม่นิ
แม่นแต่ว่าในความฝันเจ้าของน่ะคือมักหนึ่งห้าเจ็ดอยู่ในความฝันน่ะบัดนี้เมื่อคืนนี้เพิ่นมาเมื่อคืนนี้เพิ่นเพิ่นให้มาอั่นห้าเก้า
จ้ะ ห้าเก้าตัวเดียวเมื่อคืนนี่
แต่แต่หนึ่งห้าเจ็ดน่ะได้มามื้อวันศีลก่อนน่ะที่ผ่านมาพู้นได้มา
บ่เห็น
ก็เลยว่าตอนแรกน่ะว่าจะบ่ทันได้ให้คลิปดอกว่าจะรอโค้งสุดท้ายเลาะมื้อสิออก
จ้ะให้เพิ่นไปฝันซะก่อนคันเพิ่นฝันดีฝันได้ก็ให้เพิ่นสิได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้
แม่นค่ะ ก็เลยว่า
แต่ว่าโค้งสุดท้ายเราก็จั่งมาตามแม่นิอีกทีหนึ่ง
แม่นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขอั่นห้าเก้านี่มันกลับหัวหกห้าให้นำแหน่
กลับแล้ว
กลับหกห้าให้แม่นินำแหน่ว่าซั้นเออ
กลับให้แล้ว
กลับแล้ว
เว้าเรื่องเลขนี่ต้องขยายออกให้มันหมดทุกตัว
แม่น
มันจั่งค่อยถูก
คันเราบ่ขยายให้เพิ่น เพิ่นก็บ่ซื้ออีหลีเดะ
ฝัน ฝันที่แรกต่องวดฝันว่าจังไดก็
ฝันว่ามีเพิ่นมาบอกน่ะ
ไปไว้เออ
เลขน่ะ หนึ่งสี่เจ็ด
เพิ่นนี่เห็นโตบ่
บ่ บ่เห็นตัวมีแต่เสียงมา
มีแต่เสียง
แต่ว่าอั่น หนึ่งสี่เจ็ด แต่ว่าหนึ่งห้าเจ็ดน่ะก็อย่าลืมเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้
ไม่นี่ฝันแม่นพี่น้องงวดที่แล้ว
เพิ่นบอกหนึ่งสี่เจ็ด
แม่น
บ่ได้
บัดนี้หนึ่งห้าเจ็ดอย่าลืมเด้อ
ทายทำเพิ่น
แม่น แต่ว่าเพิ่นว่าอั่นหนึ่งห้าเจ็ดน่ะ
งวดที่แล้วก็ เลข หนึ่งหก
ในความ ในความคิดเจ้าของในฝันน่ะ ว่ามักหลายคือหนึ่งห้าเจ็ดนะ
หนึ่งห้าเจ็ดมัก
หนึ่งห้าเจ็ด
แม่น
คือมักอยู่ในฝันแล้ววันเอาไป
มีแต่เสียงมาก
ตัวมัก
บาดนี้ตัว
สองตัวมัก
จริง ๆ แล้วแม่นี่นี่มักบ่
มัก มักหนึ่งห้าเจ็ด
เดี๋ยวนี้ก็ยังมักคือเก่า
เดี๋ยวนี้ก็ยังมัก
บัดนี้มาฝันใหม่ๆอีก เห็นตัวใดบัดนี้
ฝันฝันใหม่ใหม่เมื่อคืนนี่เห็นห้าเก้าตัวเดียว
แม่นิ ฝันแม่น
เห็นเลยบ่
เห็นเลยเป็นเลขห้าเก้าขึ้นมา
ได้สามตัว
มันลอยมาบ่
มันเป็นคือจั่ง อั่น คือจั่งมีคนเขียนใส่กระดานไว้นี่แหม
โอ้
แต่ว่ามันเป็นเลขคู่เดียว คือห้าเก้า
สีใด เป็นสีใดแม่นี่
เป็นสีบ่แม่นสีแดงปานใดเดะ มันสิออก มันออก อั่น คล้ายคล้ายว่าสี สีน้ำเงินกับสีแดงน่ะใส่กันน่ะนะ เขาเจ้าเฮ็ดใส่กัน
อืม ครับ น้ำเงินกับแดงมันก็สิเป็นสีดำนั่นแหล้ว
สองสี เขาเจ้า อั่น
ครับ
เขาเจ้าเฮ็ดใส่กันเลยน่ะ
อืม
ก็เลยว่า อั่น แต่ว่ามันก็ชัดคือเลขห้าเก้านี่ ชัดอีหลี
เห็นคักเห็นชัดติ
แม่น ชัด เลขห้าเก้า
ห้าเก้านี่เห็นชัดคักมันบ่
ที่สุดคือห้าเก้า
เห็นชัด มีคู่เดียวเท่านั้นแหม เมื่อคืนนี้
โอ้ตัวเดียวหางเดียวแขนๆตัวนี้
ก็เลยว่าเพิ่นให้มาสามตัว บัดนี้เพิ่นมาให้สองตัวบ่ซั้นดอก
สามตัวเพิ่นให้มาแล้ว
เพิ่นให้บนพร้อมล่างพร้อม
ตัวใดก่อนแม่นี่
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดตัวแม่นี่มากพร้อม
กับหนึ่งสี่เจ็ด แม่น
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด
แต่ว่าหนึ่งสี่เจ็ดน่ะเป็นตัวกันไว้นำแหน่
เอามาให้เรายกให้
ค่ะ เอาให้แม่นี่ยก
นะเอามาพี่มาพี่บาทนี้มาพี่มานะ
แนวทางของแม่นิ แม่นิฝันแล้วเด้อผู้ใดท่าว่าความฝันแม่นิ
นี่เป็นความฝันเด้อพี่น้อง ความฝัน
เป็นแค่แนวทางล่ะเนาะ
ความฝันแม่นี่ เป็นแนวทาง
คันฝันดีก็จั่งค่อย
ตาม
ซื้อเด้อ ค่อยตามเด้อ
แต่ว่างวดที่แล้วนี่คันแม่นตัดเลนนี่หนึ่งหกตรงๆเนาะแม่นี่เนาะ
แม่น การ แอดที่เพิ่นมาตามน่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่บ่ตัดบ่ บ่ตัดหกเก้ากับหนึ่งหกบ่ บ่ตัดล่ะ ไปตัดให้เพิ่นเอาว่าซั้นดอก
แยกมา แยกมาทางที่
เอาถ่ายคลิปก็ขอบคุณแม่นี้หลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ
แม่นี่ฝันแม่นบ่ครับ